ในยามเช้าตรู่ของป่าลึก เสียงธรรมชาติเงียบสนิท ราวกับกำลังรอฟังบางอย่าง ภายใต้เงาไม้หนา ชายกลุ่มหนึ่งเคลื่อนไหวอย่างระวัง พวกเขาไม่ใช่ทหารเกณฑ์ ไม่ใช่ทหารอาชีพ แต่คือ ทหารพราน เมื่อแผ่นดินไทยเผชิญภัยจากแนวร่วมคอมมิวนิสต์ รัฐบาลได้ตั้งหน่วยรบเฉพาะกิจขึ้น ณ ปักธงชัย ค่ายเล็กๆกลางป่า ที่จะกลายเป็นแนวหน้าของสงครามเงียบ ทหารพรานคือชาวบ้านที่ผ่านการฝึก คือลูกหลานเกษตรกรที่ลุกขึ้นถือปืน และเดินเข้าสู่พื้นที่ที่ทหารประจำไม่กล้าเข้าใกล้ ทุกก้าวเดินในป่า ล้วนเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เสียงฝนที่หล่นใส่ใบไม้ อาจกลบเสียงฝีเท้าของศัตรู และความเงียบก็คือสัญญาณว่าอันตรายอยู่ใกล้เกินคาด เขาไม่ใช่ฮีโร่ในภาพยนตร์ แต่คือชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่เคยได้รับผ้าพันคอจากแม่ก่อนขึ้นรถทหาร พร้อมคำว่า ลูกเอ๋ย กลับมาหาแม่นะ พวกเขาเรียนรู้การเอาชีวิตรอดด้วยสัญชาตญาณในป่าที่ไม่มีแผนที่ ไม่มีใครนำทาง นอกจากเสียงหัวใจที่บอกว่า ห้ามตายตรงนี้ เมื่อเสียงปืนนัดแรกดังขึ้น ภารกิจลาดตระเวนกลายเป็นสมรภูมิ กระสุนวิ่งสวนกันกลางเงาไม้ ศัตรูไม่ปรากฏชื่อ ไม่มีเครื่องแบบ ไม่มีความเมตตา หนึ่งในเพื่อนร่วมทีมล้มลง เลือดไหลไม่หยุด มือสั่นพยายามกดแผล ไม่มีหมอ ไม่มีเปล ไม่มีใคร นอกจากเพื่อนอีกคน ที่ตะโกนว่า มึงต้องอยู่กับกู ในนาทีนั้นพวกเขาส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ เสียงวิทยุดังแสก ไม่มีใครรู้ว่าจะมีคนตอบกลับไหม แต่พวกเขาก็ยังส่ง เพราะยังมีชีวิตให้ฝากไว้กับใครบางคน เมื่อเสียงปืนเงียบลง ฝนเริ่มตก หมวกนิรภัยใบหนึ่งตกอยู่บนก้อนหิน น้ำฝนค่อยๆเติมลงจนเต็ม มันไม่ได้หนักจากเหล็ก แต่มาจากสิ่งที่เรามองไม่เห็น กลับมาถึงค่าย ไม่มีการฉลอง ไม่มีคำยินดี มีเพียงสายตาที่มองหาคนที่หายไป และไม่มีวันกลับมา ชื่อของพวกเขาบางคนไม่เคยถูกจารึก ไม่มีเหรียญ ไม่มีเกียรติ แต่ที่บ้านของเขา แม่ยังคงจัดโต๊ะบูชาไว้ทุกวันพระ ในวันที่สงครามผ่านไป ชายชราในหมู่บ้านเล่าว่า ตอนนั้นไอ้หนึ่งมันวิ่งกลับไปช่วยเพื่อน ทั้งที่รู้ว่าศัตรูยังอยู่ มันไม่ใช่ตำนาน มันคือความจริงที่ไม่มีใครเห็น วันนี้ทหารพรานรุ่นใหม่ยังฝึกหนัก แม้ไม่มีสงคราม แต่พวกเขายังเชื่อในคำว่าเสียสละ ผ้าพันคอที่ยังถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น บางชื่อไม่มีในอนุสาวรีย์แต่ฝังแน่นอยู่ในใจของคนไทย เขาอาจไม่ใช่ฮีโร่ที่โลกจำ แต่เป็นผู้กล้าที่แผ่นดินไม่มีวันลืม